สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการหยุดโกงชาติร่วมต้านคอร์รัปชันนะครับกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับครับวันนี้ผมหยิบยกประเด็นนะครับ หนึ่งทางเลือกกับมหาชนโมเดลการเมืองไทยมาพูดคุยกันในรายการนะครับครับพบกับผมครับไชยนิรันด์ พยอมแย้มผู้ดำเนินรายการนะครับร่วมกับคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลนะครับเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นที่ปรึกษาองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมของเรานะครับก็คือคุณ นาวาอากาศเอกวินัย เสวกวินะครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับวันนี้เราหยิบยกหนึ่งทางเลือกกับโมเดลนะครับก็คือเราคิดกันอยู่ว่ามหาชนโมเดลเนี่ยนะครับเป็นทางเลือกของเมืองไทยอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วเราก็นำเสนอต่อสาธารณชนวันนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับวันนี้ ต้อง ถามกันครับว่าสองคำถามที่ถามกันว่าว่าปฏิรูปก่อนหรือว่าเราจะเลือกตั้ง พี่วินัยมองไงครับ
เอ่อมัน จริงๆมันคล้ายๆกับปัญหาไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่ดีนะฮะแต่ว่ามันไม่คล้ายเท่าไหร่ละคือว่าจริงๆแล้วในรูปแบบของความเป็นวิทยาศาสตร์หรือว่าในรูปแบบของการบริหารจัดการนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ค่อนข้างชัดเจน ต้องถามก่อนว่า ถ้าคนเราแต่งตัวยังไม่เสร็จเนี่ยสมควรออกจากบ้านไหม นะในมุมมองผมนะฮะต้องถามตัวเองว่าถ้าเราแต่งตัวไม่เสร็จสมควรออกจากบ้านไหม
ครับ ครับ
สมควรไปทำงานไหม และอีกคำถามหนึ่งคือว่าถ้าเราจะสร้างบ้านให้มันคงแข็งแรงเนี่ยเราจำเป็นต้องออกแบบใหม่ไหมต้องออกแบบไหมถ้าเราออกแบบไม่เสร็จเนี่ยเราจะรีบสร้างบ้านไหมอันนี้คือคำถามนะฮะ
ครับ
ผมผมไม่ตอบนะว่าจะปฏิรูปก่อนปฏิรูปหลังดีเนี่ยผมมีคำถามย้อนมาถึงผู้ฟังทางบ้าน ถ้าเราจะสร้างบ้านให้มันคงแข็งแรงและสง่างามเนี่ยควรจะเอาออกแบบก่อนไหมหรือสร้างก่อนแล้วออกแบบทีหลัง
ครับ
อ่านี่คือคำถาม
งั้นผมถาม พี่โรจนศักดิ์ครับ ครับคุณโรจนศักดิ์มองไงครับว่าระหว่าง ปฏิรูปก่อนหรือว่าเลือกตั้งก่อน
คือคือในมุมมองของผมเนี่ยก็คือ อย่างที่อาจารย์หลายท่านเสท่านพูดเรื่องของไก่กับไข่ถูกไหมฮะแต่ในมุมมองผมก็คือว่าถ้าเราต้องสร้างบ้านเนี่ยมันต้องลงเสาเข็ม เพราะฉะนั้นเสาเข็มถ้าเสาเข็มดีมันถึงจะมีโครงสร้าง งั้นตรงนี้คำตอบหมายความว่าถ้าเราจะมองแบบจริงๆว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง แล้วก็ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยก็ควรที่จะมีการปรับในเรื่องของ มติก่อน
ครับ
ในเรื่องของว่าจะทำอย่างไรเพราะว่าคือใจผมอยากให้ทำควบคู่กันไปเลย
ครับ
นะครับแล้วก็พอเลือกตั้งไปปุ๊บเนี่ยก็คือถ้ามีการเลือกตั้งถ้ามีการเลือกตั้งนะ
ครับ
ก็คือขอระยะเวลาเพียงแค่เข้ามาเพื่อที่จะมาปรับ โครงสร้างให้มันดีขึ้นแล้วก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ครับ
ในระยะปีหรือสองปี
จริงๆผมคิดเหมือนจาโรจน์นะครับผมก็มองงี้ครับว่า
ครับ
คือหนึ่งเรียกทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรักษาการปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ แกนนำทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาลงสัตสัตยาบัน
ใช่ สัตยาบัน
นะครับ
ครับ
ว่าเราจะปฏิรูปประเทศไทยอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่
ครับ
เสร็จนะครับพอหลังจากนั้นก็คือเลือกสั้นในเอ่อเลือกตั้งในระยะเวลาอันสั้น
ตั้งขึ้นมา ใช่
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยสักปีสองปีนะครับใครเข้ามาเป็นรัฐบาลสักเดือนสองเดือนผมคิดว่าไม่เกินหกเดือนเนี่ยน่าจะแก้ไข
ดำเนินการ ให้เสร็จ
ให้เสร็จเสร็จแล้วก็เลือกตั้งใหม่นะครับอันนี้ก็คือสองทางเลือกที่เราอาจจะต้องเห็นกันเร็วๆนี้
อ่าใช่ จะได้เป็นอะไรลักษณะว่าก็คือเนื่องจากว่ามีกิจพระราชกฤษฎีกาลงมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นทางออกที่ที่ผู้ลำบากเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับ
งั้นผมกลับมาที่ท่านเสวินัยนะครับ
ทางเลือกของเรา
ทางเลือกของเราที่เราจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยที่ผมใช้คำว่ามหาชนโมเดลนะครับเพราะว่าท่านพิวินัยก็บอกไว้ว่าปัจจุบันเนี่ยความวุ่นวายเนี่ยมันเกิดจากเรามีสองสภา ใช่ไหมฮะสองสภาแล้วก็
สองสอง
ในตัวสภาของสองสภาเนี่ยหมายถึงวุฒิสภากับ
กับสมาชิก
ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ในตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็แบ่งเป็นสองฝ่าย
ผู้แทนราษฎร
มันก็ถึงมีการโต้เถียงแล้วก็ข้อขัดแย้งกันเยอะแยะมากมายตรงนี้ท่านวินัยมองไงครับ
คือคือผมมอง จริงๆผมมองรูปแบบของบริษัทมหาชนนะครับ
ครับ
ผมสงสัยว่าทำไมเอกชนเนี่ยบริษัทมหาชนไม่มีฝ่ายค้าน
ครับ
แล้วก็รูปแบบของบริษัทมหาชนเนี่ยก็เป็นประชาธิปไตยอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เรายอมรับกันนะทั่วโลก
ครับ
ไม่ว่าจะบริษัทปตท.ซึ่งเราศึกษากันมาช้านานหรือบริษัท
ครับ
ตระกูลใหญ่ๆทุกตระกูลเนี่ย ที่เป็นมหาชนเนี่ยเขาก็บริษัทบริหารโดยไม่มีฝ่ายค้าน การไม่มีฝ่ายค้านเนี่ยไม่ใช่หมายถึงไม่เป็นเผด็จการนะไม่ใช่นะฮะ
ครับ
คือกรรมการหุ้นทุกคนผู้ถือหุ้นทุกคนก็มีสิทธิ์ออกเสียงมีสิทธิ์เสนอแนะความคิดเห็น ผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยก็เลือกกรรมการหุ้น กรรมการหุ้นก็ไปแต่งตั้งผู้บริหารผู้จัดการใหญ่หรือ เอ็ม ดี นะแล้วไปแต่งตั้งฝ่ายต่างๆขึ้นมาบริหารแล้วเขาแยกอำนาจกันระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายฝ่ายที่มีอำนาจในการถ่วงดุล
ครับ ครับ
ก็คือกรรมการหุ้นกับผู้ถือหุ้นเขาแยกอำนาจเด็ดขาดเพราะตรงนี้ต่างหากผมมองว่าโมเดลที่ผมอยากเสนอเนี่ยผมอยากให้เป็นลักษณะของให้บริษัทมหาชน
ครับ ครับ
แต่แต่ถามว่าเราก็จะมองว่าบางคนหาว่าเป็นสังคมนิยมไม่ใช่ผมมองไม่ใช่ ในมุมมองผมแล้วเนี่ยเราเห็นว่าทุกวันนี้รูปแบบประชาธิปไตยที่เราใช้เนี่ยระบบระบบพรรคใช่ไหมฮะหลายพรรคหรือต่างประเทศอาจจะมีสองพรรค
ครับ
การเมืองระบบพรรคเนี่ยผมมองว่าสำหรับบางประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะได้ผล
ครับ
แต่ประเทศไทยอาจจะไม่ได้ผล แล้วเราก็เห็นมาแล้วว่าแปดสิบปีของเราเนี่ยล้มลุกคลานไม่ได้ผลแล้วก็ปัญหามาเยอะมากในมุมมองผมนะฮะแล้วก็การเมืองระบบพรรคเนี่ยมันก็เป็นประชาธิปไตยรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แต่มันเป็นประชาธิปไตยรูปแบบที่ถ้าพูดตรงๆเนี่ยมันเหมือนมีเจ้าของ คือพรรคเป็นเจ้าของ
ครับ
นายทุนเป็นเจ้าของผู้ก่อตั้งพรรคเป็นเจ้าของนายทุนสนับสนุนพรรคเป็นเจ้าของแล้วก็เลือกสสมาบังคับให้ประชาชนเลือก
ครับ
มันผู้แทนผู้แทนของประชาชนเนี่ยไม่ใช่ผู้แทนโดยตรงของประชาชน แต่เป็นผู้แทนที่พรรคการเมืองจัดสรรมาให้เลือกมาให้และเลือกในวงจำกัดที่นักการเมืองต้องการ
ครับ
ซึ่งผู้แทนเหล่านั้นเนี่ยคนจนเข้าไม่ถึง
อือฮะ
นั้นในมุมมองของผมเนี่ยนะการเมืองระบบพรรคของเมืองไทยเนี่ยมันยังไม่เป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ผมถ้าให้ผมมองนะฮะมันเป็นการเมืองระบบทุนนิยมถ้าผมวิจารณ์นะอาจจะแรงไปนิดนึงผมถือว่าเป็นการเมืองระบบทุนนิยมเพราะว่า
ครับ
เอ่อมันต้องใช้เงินอ่ะ
อืม
เราต้องยอมรับความจริงว่าการตั้งพรรคการเมืองเนี่ยใช้ทุนเป็นพันล้าน
ครับ
ถามว่าถ้าลงทุนพันล้านเนี่ยคุณเอาเงินเดือนสสรวมกันทั้งพรรคเนี่ย สี่ปีเนี่ยยังไม่พอค่าเลือกตั้งแต่ละครั้งเลย
ครับ
วันตรงนี้ต่างหากเมื่อเมื่อเป็นการเมืองที่เป็นทุนนิยมต้องใช้ทุนสูงเนี่ยนะมันก็หนีไม่พ้นการทุจริตคอร์รัปชัน หนีไม่พ้นเข้าไปบริหารงบประมาณแล้วรูปแบบอันนี้เราก็เห็นชัดเจนแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยสสแต่ละคนที่ได้มาเนี่ย ถามว่าคนมีความรู้ความสามารถคนจนได้เป็นไหม
ครับ
หมดสิทธิ์ไม่มีเงินไม่หมดสิทธิ์ข้อที่สองรัฐมนตรีมาจากไหน
หมดสิทธิ์
รัฐมนตรีเนี่ยมักจะมาจากผู้สนับสนุนพรรคในทุนพรรคต้องมีเงินเยอะ
ใช่ครับ ครับ
ถามว่าถ้าพูดหยาบๆนะมันก็คล้ายๆกับการซื้อเสียงในระบบราชการไอ้การซื้อการซื้อตำแหน่งในระบบราชการทุกวันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการซื้อขายตำแหน่งจริงในราชการบางหน่วยบางกรมบางกระทรวง
ครับ
ลองดังลำดับ
มันมันหนีกันไม่ออกแล้วครับตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีทุก
หนีไม่ออก ทุกวงการ
กระทรวงทุกวงการ
แล้วแล้วการเลือกตั้งสภาระดับชาติระดับประเทศเนี่ยนะ
ครับ
ถ้ามีการซื้อเสียงระดับสส
ครับ
อืม
นั่นคือการซื้อเสียงแล้วแน่นอน
อือฮึ
เสียงที่ได้มาไม่ไม่บริสุทธิ์แล้วแล้วเราก็ยอมรับว่าจริงมีจริงแล้วมีมากด้วยทุกคนยอมรับว่ามากแล้วใช้ทุนเลือกตั้งปีเป็นหมื่นล้านหรือเป็นพันล้าน ประการที่สองการเป็นรัฐมนตรี ที่มาของรัฐมนตรีเราปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยมาจากโควต้าพรรค
ครับ
ใช่ถูกต้อง
และไม่ใช่โคไม่ใช่โควต้าพรรคธรรมดาด้วยเป็นโควต้าของนายทุนใหญ่ที่ให้พรรค
ครับ
ใครถามว่ามีรัฐมนตรีคนไหนไหมที่แบบมาแบบโนเนมไม่บริจาคเงินเข้าพรรคเลยหรือว่าไม่มีทุนหนุนพรรคเลยเนี่ยได้เป็นรัฐมนตรี
ไม่มี
ถ้ารัฐมนตรีได้เป็นโดยการบริจาคเงินเข้าพรรคสมมตินะสมมตินะ
ครับ
ถ้ารัฐมนตรีสมมุติว่าได้เป็นรัฐมนตรีโดยการสนับสนุนเงินเข้าพรรคระดับร้อยล้านขึ้นมาเนี่ยถามว่าตำแหน่งรัฐมนตรีถือเป็นการซื้อตำแหน่งไหม
ซื้อครับ
เท่ากับว่าซื้อทุกกระบวนการเลยซื้อตั้งแต่ได้เป็นสส แล้วเป็นรัฐมนตรีก็ซื้อตำแหน่งรัฐมนตรี
อ่าฮะ
มันต่างอะไรกับการซื้อตำแหน่ง
ครับ
ข้าราชการประจำไม่ว่าจะเป็นอธิบดีหรือผอ.กองแต่ละกรมแต่ละกองเราไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวเจอข้อหาหมิ่นประมาทสมมติอย่างเงี้ยนี่คือสมมติทั้งหมดนะฮะ
อือฮึ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงแสดงว่าตำแหน่งทุกตำแหน่งได้มาจากการซื้อหมดเลย
ครับ
มันก็เหมือนกับ จีนยุคหนึ่งอะยุคราชวงศ์อะไรผมจำไม่ได้นะ
ครับ
ยุคนั้นข้าวยากหมากแพงไปอ่านในไทยรัฐนะของกิเลนประลองเชิงนะฮะไปอ่านมาเมื่อประมาณสักสองสามวันเนี่ยข้าวยากหมากแพง รัฐบาลไม่มีเงินจะบำรุงท้องพระคลัง ทำยังไงรู้ไหม ให้คนบริจาคเงินเข้ารัฐเนี่ย เข้ารับราชการได้ใครบริจาคมากในตำแหน่งสูงใครบริจาคมากในตำแหน่งสูงมันก็กลายเป็นระบบซื้อตำแหน่ง
ครับ
ในสุดก็มีกลุ่มพ่อค้าคหบดีซึ่งไม่มีความรู้ความสามารถนะขึ้นมาเป็น หัวหน้าสำนักนู้นสำนักนี้มากมายเลยกลายเป็นว่า
บริหารประเทศ
ฮะ
มาบริหารประเทศไปเลย
มาบริหารประเทศ มันก็เลยกลายเป็นว่าพวกที่เป็นเป็นนักศึกษานักวิชาการที่จบจอจะสอบจอหงวนจะสอบในอำเภอสอบไม่ได้เพราะมีความรู้แต่ไม่มีเงินเพราะว่าโควต้าเหล่านี้มันเต็มไปแล้วเต็มไปแล้วสำหรับคนที่บริจาคเงินเข้ารัฐบาลเข้าท้องพระคลังนี่คือปัญหายุคแรกๆก็ดีเพราะว่ามีเงินเข้าท้องพระคลังเยอะก็เอาไปบริหารประเทศแต่พอระบบนี้มันฝังรากลึกก็กลายเป็นระบบประมูลตำแหน่ง
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
คนมีความรู้ความสามารถไม่เข้าถึงระบบราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองระบบพรรคของไทยเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการซื้อเสียงระบบสสจริง เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีการซื้อตำแหน่งรัฐมนตรีจริง
ครับ
ถ้าซื้อเสียงสสซื้อเสียงรัฐมนตรี ซื้อตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วคนเหล่านี้จะทำเพื่อใคร
ครับ
มันต้องถอนทุนแล้วการเมืองระบบพรรคเนี่ย ลงทุนเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้าน มันมีเจ้าของใช่ไหม
ครับ
เมื่อมีเจ้าของสสทำเพื่อใครต้องทำเพื่อเจ้าของ
ครับ
รัฐมนตรีทำเพื่อใครทำเพื่อเจ้าของครับผม
มันก็กลายว่าจริงๆการที่มีพรรคการเมืองมันก็เลยมองเป็นว่าเป็นเหมือนบริษัท นะฮะอย่างนี้อาจารย์โรจน์มองไงครับว่ามีพรรคการเมืองกับไม่มีพรรคการเมืองอันไหนดีกว่ากันครับ
คือในส่วนหนึ่งเนี่ยคุณไชยนิรันด์เราต้องมองท่านผู้ชมทางบ้านคือในองค์กรเราได้มองพูดถึงในเรื่องของการสร้างโมเดลขึ้นมาคือมหาชนเนี่ย
ครับ ครับ
คือนั่นนั่นในส่วนหนึ่งตะกี้ที่เสได้พูดถึงก็คือเป็นการสลายในเรื่องของพฤติกรรมคำว่าการมาที่มาของสสต้องไม่มาจากการพรรคการเมือง
ใช่ครับ
นั้นบริษัทเราจะมองกันไปเราก็มองบริษัทมหาชนเนี่ยในเชิงลักษณะว่าการที่มาของสสมาจากการสรรหาที่ลงคุณลงสรรหาเองเลยเหมือนกับเลือกตั้งสวอิสระก็คือไม่สังกัดพรรคถูกไหมครับท่านเส
จริงๆใช้คำว่าสรรหาไม่ได้นะต้องเป็นการ
ก็คือ ก็คือ
เลือก
เลือกตั้ง
เราเลือกตั้งผู้ผิด
ตั้ง
ใช่ครับแต่เป็นการเลือกตั้งที่อาจจะต้องเปิดโอกาสให้กว้างขึ้น
เอ่อเป็นคือคือ คือ คือบุคคลที่คิดว่ามีชื่อเสียง
ครับ
นะครับมีต้นทุนทางสังคมสูงคือไม่ได้มองในเรื่องของตัวเงิน
ครับ
ทำประโยชน์ให้กับประเทศก็คือคุณอาจจะมองว่าคุณอาจจะลงสมัครไปถูกไหม
อือฮึ
แต่ว่าไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองที่เรามองตรงนี้อันที่หนึ่งสองนั้นในลักษณะในเรื่องของการที่จะเป็นมหาชนนั้นเราก็มองว่าในโครงการองค์องค์โครงสร้างโมเดลเนี่ยเรามองได้ว่าบริษัทมหาชนอย่างที่เสได้พูดเนี่ยว่าเรามองในเรื่องของใครที่ได้เป็นสสถูกไหมก็จะไปเลือกในเรื่องของอะไรเลือกรัฐมนตรีเลือกนายกรัฐมนตรีถูกไหมฮะ เพื่อมาจากคนอิสระ
อืม
แล้วถามว่าถ้ามองในเชิงของมหาชนในเชิงมหาชนธุรกิจมองถึงผลกำไร
ครับ
ครับ
ถูกไหมฮะเราต้องเปรียบเทียบก่อนท่านท่านผู้ชมครับแต่เรามองว่าสสเลือกรัฐมนตรีเลือกนายก ดูจากผลงานในการบริหารประเทศ ว่ามีความก้าวหน้าพัฒนาไปทางไหน
ครับ
ถูกไหมแล้วก็มีอายุเหมือนกับ การเลือกตั้งโดยทั่วไป
อือฮึ
อันนี้คือคือคือทางทางองค์กรเรามองลักษณะอย่างนี้คุณคุณไชยนิรันด์ครับ
อ่ะงั้นกลับมาครับว่าถ้าเกิดเราไม่มีพรรคการเมืองนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบนิดนึงแบบเก่าเนี่ยคือมีพรรคการเมืองนะครับอันนี้เราโดยสรุปกันนะครับก็คือการมีพรรคการเมืองก็จะมีการแบ่งฝ่ายใช่ไหมฮะการแบ่งฝ่ายเนี่ย
ใช่ ใช่
ก็ทำให้ฝ่ายค้านอ่ะมีกลุ่มมีกวนไม่เท่าไหร่นะครับฝ่ายค้านเนี่ยไม่สามารถทำการตรวจสอบได้อย่างเต็มที่เพราะมีเสียงข้างมากก็เหมือนที่ใช้ศัพท์คำว่าพวกมากลากไปใช่ไหมครับและการที่มีพรรคการเมืองเนี่ยก็ทำให้เกิดธุรกิจกลุ่มก้อนพรรคการเมืองเนี่ยก็มาจากกลุ่มทุนใช่ไหมฮะ
มีกลุ่มมีกวน อืม
จากเดิมเป็นผู้สนับสนุนก็บางคนก็ลงมาเป็นผู้เล่นซะเอง
ผู้เล่นเอง
นะครับมันก็เลยทำให้เกิด
ครับปัจจุบันเป็นอย่างนั้นจริง
การไม่สมดุล
ๆลักลั่นกัน
ลักลั่นกันต้องใช้คำว่าลักลั่นนะครับแต่ระบบใหม่แบบมหาชนก็คือ
ใช่ ใช่
ประชาชน
เลือก
เลือกสสมา
สส จากจังหวัด
จากแต่ละจังหวัดเลย
ที่คุณลงเลือก
โดยตรง
ตามสเกล
ตามโควต้าเอ้ยไม่ใช่ขอโทษ
ตามโควต้าของแต่ละจังหวัด
ว่าจังหวัดนี้สัดส่วน
สัดส่วนประชากร
อ่าตามตามตามสัดส่วนนะครับใช่ไหมฮะเสร็จไม่มีพรรคการเมืองแล้วสสเนี่ยก็เข้ามาในสภาใช่ไหมฮะ
ประชากร โทษทีครับผม ใช่
มาสรรหาเลือกนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรี
เหมือนกับบริษัทที่เอากรรมการบริษัทมาเลือกผู้จัดการบริษัทเหมือนกัน
เหมือนกับ ครับ
คือ
คล้ายๆกัน
เป็นลักษณะรูปแบบการดำเนินการเหมือนกับบริษัทมหาชนเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
คือเราต้องเราต้องกล่าวนำให้ชวนฟังนิดนึงฮะเดี๋ยวจะสงสัยว่าโผล่มามาถึงกองกันคืออย่างนี้การเมืองระบบเก่าเนี่ยเป็นระบบพรรคใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ใช่
ระบบพรรคเนี่ยพรรคเป็นคนเลือกคนประชาชนเลือกพรรค
ครับ
แล้วก็ได้สสใครได้เสียงส่วนมากก็ไปเป็นรัฐบาลจัดตั้งรัฐบาลแต่การเมืองใหม่เนี่ยที่เราเสนอคือว่าสสเนี่ยไม่มีพรรค
ครับ ครับ
ไม่มีพรรคแต่ว่ามันก็เป็นประชาธิปไตยโดยตรงคือทุกคนในจังหวัดจนรวยสมัครได้หมดแต่ให้ประชาชนจังหวัดเลือกสสในจังหวัดตัวเองแล้วมารวมกันเป็นสภาประชาชน
ครับ
ที่เป็นสภาประชาชนเพราะอะไรไหมมันไม่มีพรรคสังกัด
ครับ
ข้อดีตรงไหนรู้ไหมไม่มีการแบ่งแยกทุกคนเป็นตัวแทนประชาชนทั้งประเทศ
ครับ
เช่นเดียวกับกรรมการบริษัทซึ่งเป็นตัวแทนผู้ถือหุ้นทั้งหมดไม่ทำไมทำไมกรรมการผู้ถือหุ้นไม่มีฝ่ายค้านมันยังบริหารกันได้เลยอย่าเถียงว่าไม่ใช้ไตนะครับไม่จริงแบบนี้เนี่ยทุกคนสามารถแสดงความเห็นได้หมดแล้วคนเหล่านี้เนี่ยไปโหวตเลือกนายกแล้วมาเลือกครม.ฟอร์มงานครม.แล้วมันดีตรงไหนไหมคนเหล่านี้ไม่มีพรรคเป็นเจ้าของ
ใช่ครับ ครับ
ไม่มีนายทุนเป็นเจ้าของไม่มีคอกไม่มีค่ายแต่การเมืองระบบพรรคเนี่ยนะสสมีค่ายมีคอก
ครับ
มีพรรค
มีนโยบาย
มี มีนโยบาย ไอ้ตรงนี้ก็มีนโยบายได้
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในการทำงานเนี่ยคือรัฐมนตรีถูกแต่งตั้งมาแต่พรรคก็จะแต่งตั้งที่ปรึกษาหรือคณะทำงานมาจากพรรคการเมืองซึ่งมาควบคุมดูแลเรื่องผลประโยชน์อีก
รัฐมนตรีเนี่ยนะระบบเก่าเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยเป็นโควต้าของพรรค
ครับ ครับ
และเป็นนายทุนที่สนับสนุนพรรค มันรัฐมนตรีเนี่ยจะทำตามนโยบายของพรรค
ครับ
รัฐมนตรีเนี่ยมีเจ้าของคือผู้สนับสนุนเงินทุนใหญ่
อ่าฮะ
อาจจะเป็นเตี่ยเป็นพ่อเป็นแม่หรือบริษัทใหญ่ที่ให้ทุนรัฐมนตรีคนนี้มาตามโควต้าอาจจะส่งลูกเขยเป็นรัฐมนตรี
ครับ
แล้วพรรคก็เป็นเจ้าของรัฐมนตรีมันรัฐมนตรีเนี่ยจะมีเจ้าของคือพรรคหัวหน้าพรรคเป็นเจ้าของรัฐมนตรีจะมีหัวหน้าคือเจ้าของทุนใหญ่
ครับ
มันต่างกันระบบสภามหาชนหรือระบบโมเดลมหาชนคนเป็นรัฐมนตรีจะต้องไม่เกี่ยวกับสสเลยจะต้องไม่อยู่ในสภาประชาชนแต่สภาประชาชนเป็นคนรับรองเหมือนกับกรรมการบริษัท
อ่าฮะ
เลือกตั้ง คัดหาผู้จัดการบริษัทขึ้นมา
ครับ
คนฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติแยกกันเลยโดยเด็ดขาดแล้วสามารถถ่วงดุลกันได้ด้วยตรงนี้ต่างหากแล้วมันข้อดีตรงที่ว่าไม่มีความแตกแยก
อ่าฮะ อืม
ระบบการเมืองระบบพรรคนั้นมีผู้นำแฝด
ครับ
คุณเป็นรัฐบาล ผมเป็นผู้นำฝ่ายค้านผมจ้องจะโค่นคุณ แช่งให้ล้มแช่งให้ก่อตั้งรัฐบาลไม่ได้แช่งให้ฟอร์มไม่ได้
ครับ
แค่เลือกตั้งชนะกูก็แช่งแล้วไม่ให้ตั้งให้จัดไม่สำเร็จให้ล้มเหลวมันมีผู้นำแฝดสังคมใดก็ตามที่มีผู้นำแฝดจะมีความวุ่นวายประชาชนแตกแยกแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงพยายามจะสนับสนุนฝ่ายตัวเองแต่ถ้าเป็นการเมืองระบบสภาประชาชนมีผู้นำคนเดียวคือนายกรัฐมนตรีแค่นั้นเองจบประชาชนไม่แตกแยก
ครับ ถ้านายกทำไม่ดีสสทั้งหมดก็มีสิทธิ์ที่จะถอดถอน
ใช่แล้วระบบถอดถอนใช้ระบบเดียวระบบเดิม
ครับ
ลงชื่อ สามหมื่น ชื่อถอดถอนสส สามหมื่น ชื่อเสนอปลดรัฐมนตรีแต่ทุกอย่างต้องเข้าสภานะครับ
ครับ
แล้วสภาเนี่ยเจ็ดสิบจังหวัดเจ็ดสิบจังหวัดเลือกมาอาจจะห้าร้อยคนเหมือนเดิมถามว่าห้าร้อยคนเนี่ยจะมีการสุเอียกันได้ไหมเพราะไม่มีพรรคไม่มีหัวหน้าทีมปัจจุบันนี้การเมืองมีหัวหน้าพรรคมีหัวหน้าทีมมีหัวหน้าค่ายมันสุเอียได้มีคนล็อบบี้แต่ถ้าเจ็ดสิบจังหวัดเจ็ดสิบจังหวัดห้าร้อยคนเนี่ยมากันอิสระทุกคนจะเป็นคนของประชาชนโดยปริยายครับ
ครับจารส
ตรงนี้เราจะไม่มีปฏิริษีด้วยนะ
ไม่มี
ถูกไหมห้า
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ร้อยคนคือไม่มีปฏิริษีด้วยนะต้องบอกไว้ก่อน
ปาร์ตี้ลิสต์ผมไม่ได้เลือกคุณแต่นี่เลือกโดยตรง
นะครับ เพราะ
ครับ
มันเหมือนจริงๆแล้วนะให้นึกถึงโมเดลของบริษัทมหาชนก็แล้วกัน
อ่า
ครับ
จบแค่นี้ครับ
เราไม่มีปฏิริษีเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยการทำงานมันเพื่อเพื่อเกิดความอิสระถูกไหม
ครับ
เพื่อเกิดความอิสระในการบริหารประเทศเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเราก็มองได้ว่าตั้งที่พอมีรัฐมนตรี
ครับ ครับ
มีนายกมาจาก บุคคลภายนอก
บุคคลภายนอกหมดเลย
ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต่างคนเนี่ยก็เหมือนกับเวลาเราตั้งบอร์ดผู้บริหาร
ครับ
ถ้ามหาชนถูกไหมมีบอร์ดของผู้บริหารแล้วก็มีบอร์ดของ ที่ปรึกษา ฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะมองให้การทำงานคือหมายความว่า คือสสก็สามารถที่จะปลดตัวนายกก็ได้ปลด
ถูก
ได้
รัฐมนตรี
ต้อง
ได้หมด
ก็ได้ถ้าคุณทำงานไม่ประสบความสำเร็จ
เราก็ตั้ง เราก็ออกรัฐธรรมนูญออกแบบรัฐธรรมนูญคล้ายๆกับระบบสองพรรคเหมือนกัน
ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยในในในตรงเนี้ยที่องค์กรเรามองว่ามันน่าที่จะ ทำแล้วมันโอเคเพราะอะไรรู้ไหมมันตัดปัญหาในเรื่องของเพื่อนพ้องน้องพี่
ครับ
ตัดปัญหาเรื่องของเครือญาติตัดปัญหาในเรื่องของอำนาจแฝงหรืออำนาจแฝด
ครับ
นะที่ที่ที่ปัจจุบันประสบอยู่คุณไชยนิรันด์ครับผม
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวช่วงแรกเราพักเบรกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาคุยครับว่าโมเดลมหาชนที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยจะเป็นรูปแบบยังไงต่อพบกันช่วงหน้าครับ